ตรงนี้ก็เป็นมุมหนึ่งของวัดพระธาตุผาซ่อนแก้วหรือพระธาตุซ่อนแก้วนะครับ ถ่ายจากบริเวณที่ยื่นลงไป จากอาคารจากหลังคาที่สร้างเป็นพระพุทธรูปพระองค์นะครับตรงนี้จะยื่นลงไปทำให้เห็นทิวทัศน์ที่สวยมากนะครับ
ไปกราบ
นี่ก็
เห็นไหมคะพอลงมาก็จะแบ่งส่วนกับญาติธรรม
ครับ อาจารย์สมรักคุณลุยก็ช่วยแนะนำ
จะแบ่งฝั่งเพราะฝั่ง
อาจารย์แหม่มก็เป็นภรรยาของอาจารย์สมพงษ์เราก็เป็นทีมงานจะเดินทางกลับกรุงเทพด้วยกัน ครับ
อาจารย์ก็แบ่งฝั่ง
ให้พวกเราได้ชื่นชมนะครับเพราะตรงนี้ก็คือสถานปฏิบัติธรรม ที่จะมีบทบาทสำคัญในการอบรมกล่อมเกลาพวกเราชาวพุทธ ให้เข้าถึงทางธรรมมากยิ่งขึ้นนะครับ นี่ก็เป็นบุญที่จะมีโอกาสได้เข้าไปกราบพระอาจารย์นะครับ บริเวณสงบ สัปปายะยอดเยี่ยมมากเชิญเลยครับ อาจารย์สมพงศ์ก็เป็นอาจารย์อยู่ที่วิทยาลัยนานาชาติของมหาวิทยาลัยมหิดล ที่ศาลายาท่านสอนการจัดการ ส่วนอาจารย์แหม่มพัญญา ก็สอนภาษาอังกฤษที่บ้าน
แบบอะไรก็ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เปิดพัดลมหน่อยไหม